ไทยไทยคลับ คลับสำหรับคนรักเสียงเพลง
ไทเม้าทูเม้า
นาวินต้าโพสต์ภาพจับมือแฟนสาวสวมแหวนเพชร เอ๊ะ หรือจะมีข่าวดี อุ๊ย
คือสรุปฉันต้องยุ่งใช่ไหมข่าวเนี้ยเรื่องนี้คือต้องยุ่งด้วยใช่ไหม
ก็นิดนึงคือมันเป็นแบบว่างานเผือกยามดึก
หรือว่าไง
คือเขาโพสต์ดึกแล้ว แล้วคนก็ไปแคปมันลงเป็นข่าวขึ้นมา
จากเพจไหน
จากเพจใต้เตียงดาราไง
ฉันว่าเธอเป็นแอดมิน
จะไม่ได้เป็นแอดมิน ฉันเป็นเพจที่ถูกติดดาวเอาไว้
ทำไมมันรู้เรื่องตลอดเลยวะเธอแหละแอดมินฉันรู้
จริง ไม่ใช่
อ้าว
นี่หลังจากนะคะที่มีข่าวมาช่วงก่อนนะว่าคุณนาวินต้าเนี่ยเลิกรากับแฟนสาวอย่างน้องคิตตี้ไปใช่ไหมคะก็
เออใช่คุณหน้าเป๊ะมาก
มีมือที่ 3 ตอนนั้นเอ๊ะเหมือนจะเป็นมือที่ 3 เป็นคุณเนมหรือเปล่าอะไรน่ะก็ผ่านมาละ จนล่าสุดคุณเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะคะหัวใจของพี่ต้าเนี่ยกลับมาเป็นสีชมพูอีกครั้งหนึ่งแล้ว
อืม
เพราะว่าเห็นคุณนาวินต้าเนี่ยควงสาวคนรู้ใจคนใหม่ไปเที่ยวสมุย
เหรอ
ซึ่งตอนนี้เจ้าตัวก็เผยมาว่าตอนนี้หัวใจก็ไม่ว่างแล้วนะคะ
อื
แล้วก็ช่วงค่ำวันที่
ม
12 คุณ
ทำไม
ที่ผ่านมาเนี่ยคุณนาวินต้าเนี่ยนะคะก็ได้มีการโพสต์รูปรูปนี้เป็นรูปจับมือนะแล้วก็สวมแหวนเพชรเม็ดโตให้กับ
อ๋อเหรอ
ผู้หญิงคนหนึ่งพร้อมติดแฮชแท็กชื่อของคุณน้ำหวานพัสวีนั่นเองนะคะ
แท็กด้วยนะอืม คุณน้ำหวานนี่เขาเป็นใครวะเธอ
เขาเป็นผู้บริหารสถาบันความงามแห่งหนึ่ง
อ๋อเหรอ
ที่คุณต้าแบบไปทำหน้าอะไรอย่างเงี้ย
ว้ายจริงเหรอ
ใช่ เนี่ยคนนี้แหละคนนี้แหละคนนี้คนนี้แหละ
ดาราละ ดาราหลายคนเขาก็ไปทำเนาะ
ใช
เออเหร่อเออดีจังเลยอ่ะ
นี่แหละเขาบอกว่าเพิ่งคบหาดูใจกันเนี่ยประมาณแค่4 เดือนเองคุณ
อืม
ถือว่า ค่อนข้างไวนะ
ค่อนข้างไวนะฮะผู้สื่อข่าวไปถามทางผู้จัดการของนักแสดงหนุ่ม
ค่ะ
ผู้จัดการเขาก็ยอมรับว่าเขาเนี่ยได้เห็นภาพพร้อมกับทุกคนนั่นแหละและก็ทราบรายละเอียดไม่ได้มากกว่าคนอื่นเลยนะฮะช่วงเช้าเนี่ยได้คุยไลน์กับคุณนาวินต้านะฮะ
ค่ะ อืม
ว่าเฮ้ยรูปที่โพสต์ได้หมายความว่ายังไง
อืม
นาวินต้าเขาก็บอกกับผู้จัดการว่า เป็นการมั่น
อุ๊ย
เธออย่าเพิ่งมาอุ๊ยมาตกใจอะไรอย่างนี้แค่มั่นเฉยๆ
เออเหรอแล้วตกใจอ่ะ โอ้ยมันก็ตกใจแล้วปะ
คือมั่นก็คือการจับจอง
เหรอ
เหมือนแบบว่าเราไปจองรถคันนี้ไว้อะเราจะได้หรือไม่ได้ก็ไปอีกเรื่องหนึ่งเธอเข้าใจคำว่านี้ไหม
อีกเรื่องหนึ่ง ดูก่อน ว่าเงินถึงไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เออเข้าใจคำว่ามั่นไหมฉันมีใครเอาเธอนะสิเธอถึงไม่รู้ว่าแต่ผู้จัดการเขาไม่ได้ถามรายละเอียดไง
เข้าใจเข้าใจ แล้วไงอีกแล้วอีก เหรอเขาไม่ถามเหรอ
ว่าไม่ถามเลยว่ามั่นกันเมื่อไหร่อะไรยังไงเออแต่ก็เขาคิดว่าน่าจะเป็น
เอ อ วันที่12
ช่วงที่12เนี่ย
ค่ะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยวันที่9เนี่ยเขายังไปทำงานกับคุณนาวินต้าอยู่เลยแล้วก็ไม่ได้พูดว่าเฮ้ยจะมั่นจะหมายอะไรกัน
อืม อืม ค่ะ
ทางในส่วนของผู้จัดการคุณนาวินต้าเนี่ยพอเห็นรูปก็ตกใจ
อืม
น้องคิตตี้เองเห็นรูปยังถามเลย
เอาเหรอ นะแล้วก็บอกว่าน้องก็ฝากแสดงความยินดีมาด้วยนะคะก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็ถามทางพี่ผู้จัดการนะเนาะว่าเอ๊ะพี่ต้ามีการเกริ่นไหมคะว่าจะแต่งงานอะไรเงี้ย ผู้จัดการส่วนตัวก็บอกว่าทุกครั้งที่คุณนาวินต้าเนี่ยเขาคบกับใครนะเขาจริงจังแล้วเขาก็อยากแต่งงานตลอดนั่นแหละเรื่องแต่งงานเนี่ยคือเขาเคยพูดมาหลายครั้งแล้วเขาบอกว่าอายุก็มากขึ้นส่วนระยะเวลาที่คบกันกับคนนั้นคนนี้นานไหมอะไรไหมเนี่ยเขาก็ขอไม่ตอบแล้วกันนะแต่กับคุณน้ำหวานเนี่ยเขาบอกว่าไม่ค่อยรู้จักสักเท่าไหร่เลยเพราะว่า ไม่รู้จริงๆว่าเขาอะไรยังไงเขาไม่มีโอกาสได้เจอนะคะ ก็บอกว่าก็รอถามคุณนาวินต้ากันละกันเขาจะไปงานแถลงข่าวงานวิ่งงานหนึ่งอะเนาะที่ ในช่วงวันที่ 20 กันยายนเวลา 4 โมงเย็นนะคะก็นักข่าวให้ไปถามที่งานดีกว่า
อีกอาทิตย์นึง
เขาบอกมาอย่างนี้
คือมีหลายคนสงสัยนะฮะขอบคุณนักข่าวที่
ค่ะ
ถามในข้อสงสัยของขาเมาส์ประเด็นนี้นะฮะหลายคนเขาบอกว่าเฮ้ยมั่นเร็วขนาดเนี้ย
ประเด็นนี้นะ
ฝ่ายหญิงท้องปะ ผู้จัดการของคุณนาวินต้าเนี่ยยืนยันว่าไม่น่าจะท้องไม่น่าท้องนะฮะเพราะว่าอย่างที่นาวินต้าบอก
นะ
เขาอยากแต่งงานแล้วเขาอยากจะคลิกกับคนนี้ให้เร็วแล้วก็อยากแต่งงานนะฮะ ไปดูฝั่งของคุณคิตตี้กันหน่อยไหม
ค่ะ ยังไง
อดีตของ อดีตแฟนของคุณหนุ่มนาวินต้า
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยนักข่าวก็เลยไปถาม
ไปรุมถามน้องคิตตี้
รุมถามน้องคิตตี้
คิตตี้ก็บอกว่า
ไม่สะดวกที่จะให้สัมภาษณ์เรื่องนี้
เหรอขอให้พี่ๆดูหนังกันอย่างสนุกนะคะ
ขอให้ดูหนัง
<laughs> แล้วก็แหวกออกไป
<laughs> แล้วก็แหวกว่าซึ่งเหวอมากในวันนั้นฉันก็รู้สึกตกใจมาก
ใช่ไหม ใช่ นี่แล้วน้องเขาก็บอกว่าคือโดยมารยาทแล้วนะคะอุ๊ยว่านักข่าวไม่มีมารยาทหรือเปล่า
เดี๋ยวสิเธออ่านเธอ
อ๋อไม่โดยมารยาทแล้วนะคะถือว่าเป็นเรื่องของคนสองคนค่ะพี่เพราะว่าความสัมพันธ์ของคุณต้ากับคิตตี้เนี่ยจบมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะพี่เป็นเรื่องของคนสองคนเนาะ
แต่คิตตี้เขาก็รู้เรื่องแล้วนี่แล้วก็แสดงความยินดีไปแล้ว
นั่นน่ะสิเขาบอกว่า
แล้วก็บอกว่าที่พี่ต้าคิดว่าดีก็มีความสุขถ้ามีความสุขก็ยินดีด้วย
หรอ
ดีใจด้วยอะไรอย่างนี้ก็ขอให้พี่ๆทุกคนดูหนังกันอย่างมีความสุขนะคะ
นะคะ ขอบคุณค่ะ
จ้ะ
นะก็ถือว่ายังคงเป็นเรื่องที่ยังไม่เคลียร์มากต้องรอวันที่ 20 กันยานะคะในงานแถลงข่าวในช่วงเวลาประมาณเย็นๆบ่าย 4 โมงคุณผู้ชมว่าคุณนาวินต้าเนี่ยจะออกมาพูดถึงประเด็นของรูปภาพรูปนี้ว่ายังไงกันบ้างนั่นเองนะคะ
จ้าเดี๋ยวเรามารอดูกันต่อไปนะฮะเกี่ยวกับรูปภาพนี้
รอ ดูแต่ ก็น่าจะเป๊ะนะน่าจะไม่มีอะไรคลาดเคลื่อนจากคำว่ามั่นหรืออาจจะเซอร์ไพรส์อาจจะบอกว่าแต่งเลยก็ได้
เหรอพอฉันมองหน้าพี่มองหน้าหนูทีไรหน้าหนูยาวขึ้นทุกทีพี่ชอบทรงผมทรงนี้หนูมากเลยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ คือมันจะช่วยทำให้ใบหน้าของเราเนี่ยดูเรียกว่าดูแบบมีมิติมากขึ้นเห็นไหมคะ ให้เกียรติความงอนที่ปลายผมด้วย
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
โอ้โหจิกว่ะจิกไปอีกว่ะ
<laughs> นี่ขอบคุณข่าวกันไหนจากไหนเนี่ย
ขอบคุณข่าวกันนี่เลยนะข่าวสดออนไลน์นะฮะแล้วก็ภาพจากไอจีของคุณนาวินต้าแล้วก็คุณน้ำหวานนะครับผม
ค่ะ
มันมีด้วยอ่ะ
มีเซนส์ต้องเติม
เราต้องมีให้เต็มนะฮะเพราะว่าภาษาใครๆก็รักนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราไปดู
เตรียมตัวเตรียมตัว
ความพิเศษ
ค่ะ
ของคุณพิมมาดากันนะฮะช่วงหน้าเนี่ยวันเกิดของเขาปีนี้ความพิเศษอะไรจะอยู่ตรงไหนจะพิเศษแค่ไหนช่วงหน้าห้ามพลาดเด็ดขาดนะฮะตอนนี้ไปฟังเพลงกันก่อนนะฮะเฟรนชิพเตรียมเพลงนี้ไว้ให้ เปิดตัวแฟนใหม่ดีๆเนาะ
เข้ากับเงี้ยเข้ากับเพลงเลยนะ
จากวงเป็นตานะฮะ
เขาก็เปิดตัวจริงนะตอนแรกๆก็เหมือนซุ่มๆอยู่
ไม่รู้ไง
แล้วตามมาด้วยเพลงนี้ก็แล้วกันนะคะใจใหม่ค่ะจากศิลปินท่านนี้เลยนะคะคุณดาวมยุรีค่ะ
ครับผมเปิดตัวแฟนใหม่แล้วมีใจใหม่แล้วคืนนี้ขอให้คุ้มนะครับคุณเปิ้ลไอรีนเพลงนี้ไม่ได้เปิดนานแล้วนะจะคุ้มหรือไม่คุ้มเดี๋ยวไปดูเอานะครับ
ไปเลยค่ะ
ไทยไทยคลับ คลับสำหรับคนรักเสียงเพลง